น่าจับตามองปีหน้าระวังบาบาหวานก้าทำนายปี2026โลกจะสั่นสะเทือนคำทำนายระดับโลกที่กำลังจะเป็นจริงสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สัทธาซ่อนทำ channel ด้วยนะคะคุณผู้ฟังทุกท่านคะทุกครั้งที่โลกหมุนไปข้างหน้ามักจะมีใครบางคนที่จะลุกขึ้นมาเตือนมนุษย์ให้รู้ว่าการแปลนแปลงครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามา หนึ่งในนั้นคือหญิงชแชราตาบอดจากบังแกเรียผู้คนทั้งยุโรปเรียกเธอว่าบาบาาวันกาเธอไม่ใช่เพียงคนธรรมดาแต่เป็นบุคคลที่เชื่อกันว่ามองเห็นอนาคตได้อย่างลึกลับและแม่นยำจนหน้าขนลุกตั้งแต่เธอยังมีชีวิตอยู่จนถึงหลังความตายชื่อของเธอยังคงถูกกล่าวถึงไม่เว้นแต่ละปีเพราะคำทำนายหลายข้อที่เธอพูดไว้ได้เกิดขึ้นจริงอย่างไม่น่าเชื่อ บาบาวันก้าเกิดเมื่อปี1911ในครอบครัวยากจนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเธอสูญเสียดวงตาไปตั้งแต่วัยเด็กหลังจากถูกพายุทรายพัดเข้าใส่ดวงตาอย่างรุนแรงหลังจากเหตุการณ์นั้นเธอก็กลับเริ่มมีสัมผัสพิเศษพูดถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นและค่อยๆกลายเป็นหญิงผูเป็นที่เคารพในดินแดนเบลคานคำพูดของเธอมักเป็นประโยคสั้นต่กินใจคล้ายปริศนา จนใครต่อใครต้องจดไว้ตีความในภายหลังหลายครั้งคงเคยได้ยินว่าเธอกำลังทำในเหตุการณ์ใหญ่ของโลกเช่นเหตุการณ์9 1 1ับ11การเกิดสึนามิปี2004การล่มสลายของสหภาพโซเวียตและแม้แต่การแพร่ระบาดของโรคดายที่ทำให้ต้องหยุดชะงักซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ชื่อของบาบาวันกาไม่เคยเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์จนกระทั่งมีคนย้อนกลับมาค้นในสมุดคำทำนายของเธออีกครั้ง และพบข้อความหลายบรรทัดที่พูดถึงปี2026ปีที่เธอระบุว่าโลกจะเปลี่ยนจากภายในอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนปี2026กำลังจะมาถึงและสิ่งที่เธอพูดไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนเริ่มถูกนำมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริงในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญหลายคนตีความว่านี่อาจเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจโลกปีที่เศรษฐกิจและเทคโนโลยีจะผลัดใบจากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่ง และเป็นปีที่มนุษย์ต้องเผชิญกับความจริงว่าโลกนี้ไม่ได้อยู่ในสมดุลเหมือนเดิมอีกต่อไปบาบาวันก้าเคยกล่าวไว้ว่าปีแห่งการสันสะเทือนของผู้นำผู้มีอำนาจจะเปลี่ยนมือจากตะวันตกไปสู่ตะวันออกประโยคนี้เคยถูกมองว่าเป็นเพียงถ้อยคำกงกวงแต่เมื่อเรามองโลกในตอนนี้จะเห็นว่ามันเริ่มปรากฏอย่างชัดเจนประเทศในเอเชียเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วจีนอินเดียเล็กกลุ่มประเทศบริก ขยายอธิพลทางเศรษฐกิจในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในขณะที่อำนาจของโลกตะวันตกเริ่มสันคลอนจากปัญหาภายในทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมสิ่งที่เธอพูดไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนจึงเหมือนกำลังค่อยๆปรากฏขึ้นช้าแต่มั่นคงเมื่ออำนาจของโลกเปลี่ยนมือย่อมหมายถึงสมการใหม่ของมนุษยชาติงันตราพลังงานเทคโนโลยีและทรัพยากรธรรมชาติ จะถูกจัดสรรใหม่ทั้งหมดบางประเทศจะร่ำรวยขึ้นบางประเทศจะตกต่ำและผู้คนจำนวนมากอาจต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะสิ่งที่เคยมั่นคงอาจไม่มั่นคงอีกต่อไปปี2026อาจเป็นปีที่โลกเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการทดสอบยุคที่มีผู้มีอำนาจเก่าต้องวางมือและผู้มีพลังใหม่จะก้าวขึ้นมาแทนที่มีอีกตอนหนึ่งในคำทำนายของบาบาวานกาที่กล่าวไว้ว่าแสงใหม่จะถูกค้นพบ จะมาพร้อมความร้อนที่โลกไม่เคยรู้จักประโยคนี้ทําให้หลายคนสงสัยว่าเธอกำลังพูดถึงอะไรบางคนตีความว่าเป็นพลังงานรูปแบบใหม่บางคนเชื่อว่าเป็นคําเตือนเรื่องภัยธรรมชาติเพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโลกเริ่มเผชิญกับเคลื่อนความร้อนที่รุนแรงขึ้นอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์น้ำแข็งทั่วโลกละลายและระบบนิเวศหลายแห่งกำลังเปลี่ยนไปอย่างน่ากังวล นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับเรียกช่วงเวลานี้ว่าจุดเปลี่ยนของโลกเพราะถ้าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจะเกิดผลกระทบที่ย้อนกลับไปได้อีกต่อไปในอีกด้านหนึ่งมีผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีบางกลุ่มเชื่อว่าคำว่าแสงใหม่ของบาบาวันกาอาจหมายถึงพลังฟิวชันหรือพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่มนุษย์กำลังเร่งวิจัยหากสำเร็จมันจะพลิกโฉมโลกทั้งใบของมนุษย์ จะไม่ต้องพึ่งน้ำมันหรือ่านหือนอีกต่อไปแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะสร้างความเสี่ยงครั้งใหญ่เพราะพลังงานชนิดนี้มีความร้อนสูงมหาศาลหากควบคุมไม่ได้ผลลัพธ์อาจเป็นหายนะระดับดาวพระเคราะห์คำทำนายของเธอจึงเหมือนเป็นคำเตือนสองแง่สองงามบอกเราว่าสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความก้าวหน้าอาจแฝงด้วยอันตรายเมื่อพูดถึงคำทำนายเรื่องเทคโนโลยีปาบา,บาวันก้านังพูดไว้ด้วยว่า มนุษย์จะเริ่มสร้างมนุษย์อีกแบบซึ่งไม่ใช่เลือดเนื้อแต่มีจิตสำนึกหากเรามองจากปัจจุบันจะเห็นว่ามันตรงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงยุคข,ของ AI และหุ่นยนต์อัจฉริยะกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว AI หลายตัวมีความสามารถคิดและตอบสนองเรากับมีชีวิตบางระบบถึงขั้นสามารถสร้างผลงานศิลปะแต่งเพลงหรือเขียนเรื่องราวด้วยอารมณ์ใกล้เคียงมนุษย์นักปราชญ์หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าหาก AI มีจิตสำนึกมนุษย์ยังเป็นผู้ควบคุมอยู่หรือไม่ทำทํานายของบาบานก้าไม่ได้เพียงเตือนเรื่องอนาคตทางเทคโนโลยีแต่ยังสะท้อนคําถามทางจิตวิญญาณว่ามนุษย์จะรับผิดชอบสิ่งที่ตนสร้างได้มากแค่ไหนปี2026อาจเป็นปีที่เส้นแบ่งระหว่างชีวิตจริงกับชีวิตจําเรื่องพร่ามัวและอาจเป็นปีที่มนุษย์ต้องเลือกทิศทางของตอนเองอย่างเด็ดขาดคําทํานายอีกข้อหนึ่งของเธอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่คนถือเหรียญเทาแต่ไม่มีค่าผู้มีศรัทธาเท่านั้นที่จะอยู่รอดถ้อยคำนี้ชวนให้คิดถึงสภาวะโลกในตอนนี้เมื่อเงินตราเริ่มไม่มีค่าของที่เศรษฐกิจโลกผันผ,นผวนและเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาแทนที่ระบบเก่าบางประเทศกำลังเผชิญภาวะเงินเฟ้อรุนแรงบางประเทศหนี้ท่วมบางคนเริ่มกลับไปใช้ของแลกของและบางกลุ่นเริ่มหันกลับมาพึ่งธรรมะ เพราะเชื่อว่าสิ่งที่มั่นคงที่สุดไม่ใช่เงินแต่คือจิตใจที่ไม่หวนไหวบาบาวันก้าอาจกำลังบอกเราว่ามนุษย์กำลังเข้าสู่ยุคที่วัดกันด้วยศีลธรรมไม่ใช่ทับศิล์แต่ผู้ที่มีความดีในใจจะเป็นผู้รอดจากความวุ่นวายทั้งหมดหากมองจากมุมหนึ่งจะเห็นว่าคำทำนายของเธอไม่ได้เพียงเป็นการคาดการเหตุการณ์ลึกลับแต่คือการเตือนให้มนุษย์กลับมามองตนเองเรากำลังใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบแข่งขันสะสม แต่กลับลืมถามตนเองว่าเราใช้ชีวิตเพื่ออะไรปี2026อาจเป็นปีที่มนุษย์ต้องหยุดและทบทวนเพราะเมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไปสิ่งเดียวที่คงอยู่คือใจของเราเองเมื่อโลกผเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินควบคุมมนุษย์จำนวนมากเริ่มรู้สึกเหมือนหลมอยู่ในกระแสที่ไม่อาจหวนกลับบาบาวันก้าเคยพูดไว้อีกว่าเมื่อความมืดครอบงำผู้คนจะหันหาความสว่างจากภายในตนเอง ประโยคนี้อาจเดินคำเตือนถึงยุคที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ยุคที่เทคโนโลยีและความสะดวกสบายพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยัง้งแต่จิตใจของคนกลับว่างเปล่าและเหนื่อยล้าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนโลกภายนอกเจริญขึ้นทว่าภายในกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจหลายปีมานี้เราเห็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญ,ญญาณที่เกิดขึ้นทั่วโลกผู้คนเริ่มหันมาสนใจการทำสมาธิ การปฏิบัติธรรมการเชื่อมต่อก,กับพลังจัก,กรวาลและการตื่นรู้ในจิตสำนึกมากขึ้นไม่ว่าจะอยู่ในประเทศใดศาสนาใดต่างเริ่มพูดภาษาเดียวกันคือการกลับมาหาตัวตนที่แท้จริงเหมือนกับที่บาบาวันกล้าเคยกล่าวไว้ว่าเมื่อโลกตกอยู่ในความมืดผู้คนจะเริ่มเห็นแสงแห่งจิตใจนั่นคือช่วงเวลาที่เรากำลังเดินเข้าสู่ในตอนนี้ในปี2026การกรารเปลี่ยนท่าน,นี้อาจเข้มข้นกว่าที่ผ่านมา ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อว่าจะมั่นคงทั้งระบบการศึกษาการเมืองาศาสนาและเศรษฐกิจหลายสิ่งจะถูกเปิดเผยหลายสิ่งจะพังทลายเพื่อให้สิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นแทนที่และนั่นอาจเป็นสิ่งที่บาบาวานกล้าพยายามเตือนให้เราเตรียมใจไว้ตั้งแต่หลายสิบปีก่อนนักวิเคราะห์บางคนเปรียบเทียบช่วงนี้กับการเข้าสู่ยุคตื่นรู้ทางจิต หรือ Spirit Awakening หรือไม่ได้หมายถึงเรื่องเหนือธรรมชาติหากต่หมายถึงการที่มนุษย์เริ่มมองเห็นความจริงว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อสะสมสิ่งของหรือเงินทองแต่เพื่อเรียนรู้เข้าใจและอยู่ร่วมกันอย่างมีสติการที่ผู้คนทั่วโลกเริ่มสนใจเรื่องพลังบวกพลังจิตการสวดมนต์หรือการใช้ความเงียบเพื่อเยียวยาใจล้วนเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านทางพลังโลก ที่ตรงกับสิ่งที่บาบาวันกล้ากล่าวไว้ว่าโลกจะไม่เหมือนเดิมเพราะผู้คนจะเปลี่ยนจากภายในเธอยังเคยพูดถึงเหตุการณ์ธรรมชาติที่อาจรุนแรงขึ้นในช่วงเวลานี้ว่าพื้นดินจะสั่นน้ำจะเอือล้นและไฟจะลุกขึ้นจากที่ไม่ควรมีหลายคนตีความว่าเป็นคําเตือนถึงภัยธรรมชาติที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นชัดเจนว่า โลกกำลังส่งสัญญาณเตือนครั้งแล้วครั้งเล่าแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดพายุและน้ำท่วมในหลายภูมิภาคกำลังเกิดขึ้นในความถี่และความรุนแรงมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปแต่คือผลจากความไม่สมดุลที่เราสร้างขึ้นแต่บัมบ,บาวานกล้าเคยพูดเพียงด้านมืดเธอมักจะฝากแสงแห่งความหวังไว้ในทุกคำเตือนเธอพูดว่าเมื่อความมืดที่สุดจะผ่านพ้น แสงแห่งยุคใหม่จะเริ่มขึ้นหมายความว่าความวุ่นวายที่เราเผชิญในตอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายแต่เพื่อผลักให้มนุษย์กลับมาเรียนรู้และอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริงปี2026จึงอาจไม่ใช่ปีแห่งการหายยนะแต่เป็นปีแห่งการชำระล้างเพื่อเปิดทางให้พลังใหม่พลังแห่งความเข้าใจและความเมตตาเข้ามาแทนที่ในด้านเศรษฐกิจ บาบาวานกาได้พูดถึงยุคที่เงินจะไร้ค่าซึ่งนะักคิดหลายคนตีความว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคของระบบดิจิท่านเต็มรูปแบบเงินสดอาจหมดความหมายและระบบเศรษฐกิจใหม่จะเกิดขึ้นที่ไม่อิงกับทองคำหรือธนาคารแบบเดิมแต่ผูกกับความเชื่อถือว่าความไว้วางใจและพลังของจิตใจผู้คนโลกจะไม่วัดค่าคนด้วยจำนวนเงินในบัญชีอีกต่อไปแต่จะเริ่มมองคน ที่คุณค่าภายในความสามารถและพลังของการสร้างสรรค์เมื่อพิจารณาคำพูดของเธอในบริบทนี้มันชัดเจนว่าศรัทธาที่บาบาวันกล้ากล่าวถึงไม่ได้หมายถึงศาสนาเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงพลังแห่งความเชื่อที่อยู่ในใจมนุษย์ผู้ที่เชื่อมั่นในความดีผู้ที่มีจิตมั่นคงไม่หวั่นไหวกับการเปลี่ยนแปลงจะเป็นผู้ที่ยืนหยัดได้ทุกยุคทุกแห่ง การสั่นสะเทือนในหลายคำทำนายของเธอยังกล่าวถึงการกลับมาของความจริงเธอพูดว่าสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่จะถูกเปิดเผยและสิ่งที่เคยเชื่อว่าแน่แท้อาจไม่จริงอาจหมายถึงการเปิดโปงข้อมูลระดับโลกการเปลี่ยนมุมมองทางสังคมการตื่นรู้ของทุกคนที่เริ่มเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังม่านของข่าวสารและการเมืองคำพูดนี้กำลังสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ในยุคข้อมูลข่าวสารที่ความจริงไม่อาจถูกปิดได้อีกต่อไปทุกคนสามารถเป็นสื่อเองได้ทุกเสียงมีพลังและทุกเรื่องสามารถถูกเปิดเผยได้เพียงปลายนิ้วนั่นคือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่บาบาวันก้าอาจกำลังพูดถึงยุคที่คนเริ่มค้นหาความจริงภายในมากกว่าจากสิ่งที่เห็นด้วยตาเธอเคยพูดไว้ว่าคนจะมองเห็นได้แม้ไม่มีตา ซึ่งอาจหมายถึงการตื่นรู้ในใจมองเห็นด้วยจิตมากกว่าการเห็นด้วยสายตามนุษย์จะเริ่มเข้าใจว่าความจริงแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกแต่อยู่ที่ความเข้าใจภายในคำทํานายของเธอยังพูดถึงพลังแห่งความสามคัคคีเธอบอกว่าจะมีวันที่คนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษามาจับมือกันเพระรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่กันและกัน แต่คือความไม่เข้าใจประโยคนี้ให้ความหวังว่าแม้โลกจะผ่านความขัดแยง้งการแบ่งแยกและสงครามมานับไม่ถ้วนแต่สุดท้ายมนุษย์จะกลับมาเห็นคุณค่ากันและกันอีกครั้งเหมือนกับการกลับบ้านหลังจากหลงทางมานานปีปี2026อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมพลังครั้งใหม่โลกอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในแง่การปกครองหรือเทคโนโลยีแต่ในอีกด้านหนึ่ง มันอาจเป็นปีที่ผู้คนเริ่มตื่นจากความฝันยาวนานของวัตถุนิยมและหันกลับมาหาความเรียบง่ายความสงบและความเข้าใจในชีวิตเมื่อเราอ่านคำทำนายของบาบาวานกาในมุมนี้จะพบว่าแท้จริงแล้วเําไม่ต้องการให้ใครกลัวแต่ต้องการให้เราตระหนักหรือเตือนให้มนุษย์รู้ว่าโลกไม่ได้จัดล่มสลายจากไฟหรือสงครามแต่อานล่มสลายจากความมืดในใจคนถ้าเรายังไม่รู้จักให้อภัย ไม่รู้จักแบ่งปันและยังมองกันด้วยความเกลียดชังเธอจึงพูดว่าอย่ากลัวสิ่งที่กำลังจะมาจงกลัวเพียงความมืดในใจของตนเองถ้อยคำนี้กลายเป็นคำสอนสำคัญที่ผู้ศรัทธานำไปใช้เตือนสติเพราะต่อให้โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไปเพียงใดถ้าใจยังสว่างเราก็ยังอยู่ได้อย่างมั่นคงแต่ถ้าใจมืดแม้โลกจะสวยงามเพียงใดเราก็ไม่อาจเห็นความสุขได้ ท้ายที่สุดคำทํานายของบาบาวานก้าไม่ได้เพียงเป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคตเท่านั้นแต่คือกระจกสะท้อนความจริงของมนุษย์เธออาจต้องการให้เรามองเห็นว่าโลกภายนอกที่วุ่นวายไม่ต่างจากจิตใจของเราที่สับสนและเมื่อเรากลับมาสงบได้โลกภายนอกก็จะสงบตามไปด้วยปี2026จึงไม่ใช่ปีแห่งการสิ้นสุดแต่เป็นปีแห่งการตื่นรู้ของมนุษย์ทั้งโลกและเมื่อวันนั้นมาถึง ขอให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของแสงนั้นคือแสงที่เริ่มจากใจแผ่ขยายออกไปยังคนรอบข้างแสงที่ไม่ต้องดังแต่อ่อนโยนและมั่นคงแสงที่บาบาวันก้าอาจเห็นล่วงหน้ามานานแล้วว่าวันหนึ่งมนุษย์จะกลับมารู้จักคำว่ารักอีกครั้งจงจำไว้ว่าโลกจะเปลี่ยนอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเปลี่ยนตัวเองได้หรือไม่เพราะคำทำในายใดจะไม่มีความหมายเลย หากเราไม่ยอมตื่นจากความหลงเมื่อเราตื่นแล้วเราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อเราได้เรียนรู้ที่จะรักเข้าใจให้อภัยและก้าวข้ามความกลัวที่เคยครอบงำนี่คือสารที่ซ่อนอยู่ในคำทํานายของหญิงตาบอดจากบัลแกเรียผู้ที่แม้มองไม่เห็นด้วยตาแต่กลับมองเห็นอนาคตได้ลึกกว่าผู้ใดบาบาวันจ้าไม่ได้ฝากเพียงคำเตือน แต่ฝากแสงสว่างให้มนุษยชาติได้เดินตามหากเรายังคำจำของเธอได้และใช้มันเตือนใจทุกครั้งที่โลกเปลี่ยนเราจะไม่กลัวอีกต่อไปเพราะเราจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นเข้าใจมากขึ้นและมีแสงในหัวใจมากขึ้นและนี่คือความหมายแท้จริงของปี2026ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลกและการตื่นรู้ของมนุษย์ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ ศรัทธาซ่อนท h ชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบพบสุขสมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวงมีตนเป็นที่พึ่งถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเท่าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุ